คำถามคือสายไฟบ้านกับสายหุ้มฉนวนควรใช้แบบไหนให้เหมาะสมกับเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้าของเราอ่า นะครับถ้าเราจะตอบคำถามนี้ได้เราต้องรู้ก่อนว่าสายทั้งสองมีคุณสมบัติอย่างไรถ้าสายไฟบ้านของเราเป็นสายสีขาวๆนะครับวัสดุข้างในจะเป็นทองแดงนะครับใช้กับไฟไม่เกิน หนึ่งพัน โวลต์เท่านั้นเองแล้วก็มีความเป็นฉนวนน้อยมากนะและสายหุ้มฉนวนของเราครับเป็นสีดำข้างในก็ทำด้วยเหล็กอ่าใช้กับไฟที่เกิน หนึ่งหมื่น โวลต์เลยนะอ่าและมีความเป็นฉนวนสูงด้วย
อืม ครับ โอ้โหเยอะมาก
อ่า อีกข้อหนึ่งที่เราต้องรู้เลยเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้าของเราอะครับ
ครับ
ปล่อยไฟอยู่เท่าไหร่
อ่า
อ่าของ Speedrite ของเราอะครับ JSFence ของเราเนี่ยเครื่องก็จะปล่อยโวลต์ในปริมาณที่มากเลย
อ่า
นะครับอ่า
อยู่ประมาณแปดพันถึงหนึ่งหมื่นโวลต์อยู่แล้วอ่า
ใช่จากข้อที่ผมกล่าวมาทั้งหมดทำให้เราสรุปได้ว่าถ้านั้นเราจะได้รั้วไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพดีเราต้องใช้สายหุ้มฉนวนไฟฟ้า
อืมอ่าครับ
อ่า
โอเคแล้วเรื่องเรื่องวัสดุข้างในล่ะครับน้องเติร์ด
อ๋อใช่อีกข้อหนึ่งเลยที่เป็นข้อจุดสังเกตนะครับหมายความว่าถ้าเป็นสายไฟบ้านเนี่ยข้างในมันทำด้วยทองแดง
อ่าครับ นี่ครับ อ่านะครับจะเป็นทองแดงนี้นะครับ
ซึ่งเครื่อง เครื่องของเราอะครับขั้วมันเป็นเหล็กฉะนั้นมันเป็นวัสดุคนละชนิดกัน
เป็นเหล็ก
ทีนี้ถ้าเราเชื่อมต่อกันเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาการกัดกร่อนที่อาจจะทำให้เกิดสนิมได้ก็ควรใช้วัสดุที่เป็นชนิดเดียวกันเพื่อให้ได้รั้วได้มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเอง
อ๋อ โอ้โหขอบคุณมากครับน้องเติร์ดครับ
อ่าครับผม
อ่าครับก็ขอบคุณน้องเติร์ดมากเลยแสดงว่าเราควรใช้สายรั้วไฟฟ้าหุ้มฉนวนเป็นเป็นสายนำไฟฟ้าจะดีที่สุดใช่ไหมครับเพราะว่าสายสายรั้วไฟบ้านทั่วไปเนี่ยมันจะออกแบบมากับโวลต์ต่ำๆอ่าไม่ไม่ได้มันใช้กับไฟบ้านนะครับไม่ไม่ได้ออกแบบมากับโวลต์สูงรั้วไฟฟ้าเดี๋ยวน้องเติร์ดลองลองมาที่สินค้าบนโต๊ะนิดนึงได้ไหมครับจะได้เผื่อให้คนดูดูนิดนึงว่าอ่าที่บอกว่าเป็นทองแดงเนี่ยมันเป็นยังไงอ่านี่ครับ
ถูกต้อง ใช่ ใช่ อืม อ่า
อ่านี่ครับอย่างเนี้ย อย่างสายไฟบ้านทั่วไปนะครับก็จะจะเป็นทองแดงอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยครับจะวัสดุจะเป็นทองแดงซึ่งแล้วก็สายไฟฟ้าหุ้มฉนวนของเราเนี่ยจะเป็นเหล็กนะครับก็จะสังเกตว่าทองแดงมันไม่ถูกกับเหล็กใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสายไฟบ้านทั่วไปก็ไม่ควรเอามาใช้อยู่แล้ว
ถูก
อ่าเพราะวัสดุแบบทองแดงแบบนี้มันก็จะกัดกร่อนทำให้ลวดเราเป็นสนิมขั้วของเครื่องไฟฟ้าแล้วก็เป็นสนิมเช่นเดียวกัน
อ่า
แล้วก็เมื่อกี้ที่น้องเติร์ดพูดเรื่องโวลต์สูงอ่าใช่ไหมครับอ่าเนี่ยให้ดูให้ดูเลยนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมองจะมองเห็นไหมอย่างเนี้ยครับ
ใช่ครับ
อ่าอย่างตัวเนี้ยคือตัวนี้เป็นสายขนาดสองคูณหนึ่งจุดห้า square มิลนะครับจะสังเกตว่าเนี่ยครับจะ
อ๋อเขียนอยู่ที่สายเลย
รองรับ ใช่รองรับได้ที่สามร้อยทับห้าร้อยโวลต์แค่นั้นเองแต่ไฟรั้วไฟฟ้าเรามากี่โวลต์นะครับน้องเติร์ด
โอ้ โอ้เป็นหมื่นเลยครับ
อ่าใช่ครับไฟออกมาเนี่ยหนึ่งหมื่นโวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนครับสายเนี่ยมันทนได้แค่ห้าร้อยโวลต์เอง
อ๋อไม่ดีแน่เลย
แต่ว่าไฟรั้วไฟฟ้าที่เราออกมาเนี่ยมันหมื่นโวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้สายไฟบ้านทั่วไปมาเป็นสายนำไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะรั่วไประหว่างทางทั้งหมดไม่ว่าที่แบบมันแปะผนังไปยังไงก็ตามเนี่ยมันก็จะรั่วไปหมดเลย
อืม
อ่านะครับเพราะงั้นแนะนำใช้สายรั้วไฟฟ้าหุ้มฉนวนดีที่สุด
ถูกต้องครับ
อ่านะครับอืม
อีกอีกอย่างหนึ่งคือต้องใช้ของ JSFence ด้วยนะ
ใช่นะครับ Speedrite ด้วยนี่ใช้เป็น Speedrite นี่แหละเหมือนกันนะครับ
อ่า